รายการค้าวันที่ 11 มกรานะคะ ออกใบเสร็จรับเงินเพื่อรับชำระ INVOICE ขาย เลขที่อ้างอิง SI 0001/00002 จากบริษัทไทยยูโรทีมยิมประเทศไทยจำกัด ได้รับเช็คเลขที่ 8829817 ธนาคารไทยพาณิชย์ สาขานครปฐม ลงวันที่ 1 กุมภาพันธ์ ปี 60 รับชำระเต็มจำนวน คลิกมาที่ระบบลูกหนี้และวิเคราะห์หนี้นะคะ คลิก Workflow ค่ะ เลือกใบเสร็จสินค้า RI ค่ะ กดโอเคค่ะ กด F3 ค่ะ เลขที่และเลขที่อ้างอิงระบบจะรันเองนะคะ ใส่วันที่เป็นวันที่ 11 มกราคม ปี 60 ค่ะ ลูกค้าใส่จุดกด Enter ค่ะ เลือกบริษัทไทยยูโรทีมยิมค่ะ กด Yes ค่ะ ใส่จุดกด Enter ค่ะ เลือก SI ค่ะ ใส่จุดกด Enter ค่ะ เลขที่ใส่จุดกด Enter ค่ะ กดเลือกค่ะ Enter ค่ะ คลิกมาที่รายการรับค่ะ ใส่จุดกด Enter ค่ะ ประเภทธนาคารนะคะ ใส่จุดกด Enter ค่ะ เลือก CL นะคะ เลขที่เช็คนะคะ จะเป็นเลขที่ 8829817 นะคะ วันที่เช็คใส่เป็นลงวันที่ 1 กุมภาพันธ์ ปี 60 นะคะ รหัสธนาคารใส่จุดกด Enter ค่ะ เลือกเป็นธนาคารไทยพาณิชย์นะคะ กด Enter ค่ะ สาขานครปฐมค่ะ กด F10 ค่ะ กด F10 ค่ะ เราไม่พิมพ์นะคะ กด No ค่ะ กดออกค่ะ Yes ค่ะ